ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Aem Tan ทาโรต์นะคะ คลิปนี้เราจะมาส่องความรักชาววันอาทิตย์นะคะ ประจำเดือนสิงหาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ คลิปนี้แบ่งออกเป็นสอง part part แรกจะเป็นในเรื่องคนมีประเด็นความรักสถานะไม่ชัดเจน part ที่สองเป็นในเรื่องคนโสดนะคะ ดูได้ฟังได้ทุกกลุ่ม แอล จี บี ที คิว ได้หมดเลย การอ่านไพ่เป็นแบบโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นของคนใดคนหนึ่ง อย่าเอาไปตัดสิน อย่าไปคิดว่าเป็นเรื่องราวของเราเป็นอันขาดนะคะ ไม่ได้ตรงกับเรานะ เป็นดวงโดยรวมเนาะ เพราะว่าเราไม่ดูเป็นการส่วนตัวนะคะ มันอาจจะตรงมั่งไม่ตรงมั่ง บางเหตุการณ์อาจจะเกิดหรือไม่เคยเกิดนะคะ หรือบางทีอาจจะเป็นแบบ vice versa เป็นการสลับกันได้นะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวส่องของชาววันอาทิตย์นะคะ มาดูกันเรื่องราวความรัก ทั้งคนที่มีประเด็นความรักและคนโสดประจำเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นเช่นไร ขออภัยเรื่องเสียงดังนะ คนทำคลิปอยู่ติดถนนยังไงต้องขออภัยด้วย หรือบางทีอาจจะมีเสียงน้องแมววิ่งเล่นวิ่งผ่านยังไงต้องขออภัยนะคะ เอาละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ ของเราจะเป็นคลิปแบบสั้นๆนะคะ ไม่ยาวเนาะ อ่ะ มาดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ จะดูให้กับคนที่มีประเด็นความรักก่อนนะ ชาววันอาทิตย์นะคะ ว่าเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณในเดือนสิงหาคมนี้เป็นเช่นไรนะคะ ชาววันอาทิตย์คนมีประเด็นความรักค่ะ โดยการเปิดไพ่สิบใบนะคะ เรื่องราวของคุณเป็นยังไงมาดูกัน ใบแรกของคุณนะคะ สิบเหรียญนะ ใบที่สองนะคะ The Fool ใบที่สามนะคะ แปดเหรียญ ใบที่สี่นะคะ ราชาถือเหรียญ ใบที่ห้านะคะ Devil นะ ผู้อ่านมองว่าชาววันอาทิตย์นะคะ คุณน่าจะได้ดีลกับใครสักคนหนึ่งที่เป็นคนค่อนข้างมีโลกส่วนตัวสูงนะคะ The Fool เข้ามานะคะ เป็นคนที่มีอีโก้สูงด้วย และเป็นคนที่เข้ากับคนอื่นได้ยาก คุณดีลกับใครก็ได้ต่างชาติต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างอายุได้หมดเลยนะคะ คนคนนี้มักจะบ้างานไม่ค่อยมีเวลาเป็นของตัวเองด้วยนะคะนะ น่าจะเป็นคนทางไกลนะผู้อ่านมองนะคะ แล้วก็น่าจะเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มในเครื่องแบบนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่ในกลุ่มของชาวธาตุดินนะพฤษภกันมังกรก็ได้นะคะนะ ราชาถือเหรียญเข้ามาเหมือนกับว่าคุณสองคนน่าจะเจอกันจากการแนะนำของเพื่อนหรือในกลุ่มแอปต่างๆก็ได้นะคะ อาจจะแนะนำเรื่องของการทำงานเนาะในเรื่องของธุรกิจก็ได้นะคะ มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันนะคะ เขาเป็นคนค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะ โดยที่แบบตัวคุณเองก็รู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าคนคนนี้น่าจะมีคนคุยแหละ แต่เพียงแต่เป็นคนที่มองออกยากนะคะนะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ดูเหมือนว่าคุณสองคนเนี่ย The Star นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงสถานะกัน มันเหมือนกับว่าคุยกันและลงล็อกลงรอยถูกคอถูกใจกัน The Star มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการพูดคุย จากที่แบบถามไถ่กันธรรมดาก็จะมีการถามไถ่กันมากขึ้นนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าอีกฝ่ายหนึ่งอาจแสดงให้เห็นเลยว่าเนี่ยชอบนะ อ่า รู้สึกดีนะ อาจจะเป็นคุณก็ได้เป็นเขาก็ได้นะคะนะ Tower นะคะ มีการปรับทุกข์ มีการบอกเรื่องราวต่างๆ ใครคนใดคนหนึ่งในนี้นะ อาจจะเคยแต่งงานมาแล้ว เคยหย่าร้างมาแล้ว เป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายก็ได้ หรือเคยใช้ชีวิตในเรื่องของครอบครัวมาแล้วนะคะ มีการปรับทุกข์ซึ่งกันและกันว่าเนี่ยเรื่องราวชีวิตมันเป็นแบบนี้ บังเอิญมันอาจจะเหมาะเจาะนะคะ เหมือนกันเนาะ ตรงนี้นะคะ The Moon นะคะ นะ ความสัมพันธ์อะดูเหมือนว่ามันจะไม่มีอะไรเลยนะ เหมือนแบบคุยกันธรรมดา คุยกันปรึกษาธรรมดา แต่ลึกๆแล้วอะนะคะ มันมีความห่วงใย ยังมีความผูกพัน เหมือนว่าวันหนึ่งน่ะไม่ได้ติดต่อไม่ได้สื่อสารกันนะคะ ก็จะมีความคิดถึงมีความห่วงหากันนะคะนะ The Sun เข้ามานะผู้อ่านมองว่าคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่ชอบทำตัวเป็นเด็กๆนะคะ หรืออาจจะเรียกร้องความสนใจอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ แต่เขาค่อนข้างมีโลกส่วนตัวสูงอย่างที่บอกเลยนะคะ และเป็นคนที่ perfect ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าตาหน้าที่การงานนะคะนะ Judgment นะคะ มันเหมือนโชคชะตาทำให้คนได้สองคนนะคะ ได้มาเจอเจอกันนะ คุณก็ไม่คิดว่าจะได้สานสัมพันธ์กับเขา เขาอาจจะแอบบอกคุณลึกๆก็ได้ว่า เนี่ยเขาชอบคุณนะ เขาอยากสานสัมพันธ์กับคุณ คุณรู้แต่คุณทำเป็นไม่รู้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเหมือนว่าโชคชะตานะคะทำให้คนสองคนต้องมาเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ แต่มันเหมือนเป็นมิตรภาพยังไม่ลึกซึ้งยังไม่ถึงขั้นที่แบบว่าเป็นคนพิเศษเนาะนะ เรื่องราวต่างๆมันอาจจะมาจากในเรื่องของการทำงาน การช่วยเหลือซึ่งกันและกันก็ได้นะคะ ตรงนี้มาดูว่าในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ คนที่ชาวอาทิตย์ คนมีประเด็นความรักดิวอยู่ด้วยเนี่ยนะคะ คนคนนี้นะเขารู้สึกยังไงกับคุณ โดยการเปิดไพ่ห้าใบนะคะ ความรู้สึกหรือสิ่งที่เขาคิดตอนนี้ เขาคิดอะไรรู้สึกยังไง ไพ่ใบแรกนะคะ ห้าไม้เท้านะ ใบที่สองนะคะ เก้าถ้วย ใบที่สามนะคะ อ่า เดวิลนะ ใบที่สี่นะคะ หนึ่งถ้วย ใบที่ห้านะคะ Lover ผู้อ่านมองว่า สิ่งที่เขาคิดคือดูเหมือนว่าเขาขัดแย้งในตัวเองนะ จริงๆเขาชอบคุณนะนะคะ แต่เขาทำเป็นเหมือนผู้ร้ายปากแข็งนะคะ อ่านตามไพ่ไม่เอาใจใครนะคะ เป็นคนค่อนข้างที่แบบว่าเหมือนมีฟอร์ม แล้วก็ดูเหมือนเขาคิดว่าตัวเขาเองถือไพ่เหนือกว่าคุณแหละนะคะ เหมือนกับว่าเอาละเขาจะไม่แสดงออกนะ ว่าเขาชอบคุณ แต่จริงๆเขาชอบคุณนะ แล้วเขาแอบหวั่นใจอยู่นะว่าเขาน่าจะมีคู่แข่งนะคะนะ Devil นะคะ เหมือนกับว่าตัวเขาเองนะคะ ใจหนึ่งนะ อยากจะมีใครเข้ามาในชีวิตอีกใจหนึ่งเขายังลืมคนเก่าไม่ได้นะคะ หนึ่งถ้วยเขาอยากบอกรักคุณหรือเปล่า อยากสานสัมพันธ์กับคุณหรือเปล่า รู้สึกแปลกๆกับคุณนะเนี่ยนะคะ Lover ไม่ต้องพูดอะไรมากเลยนะคะ เนี่ยเขาตกหลุมรักคุณแล้ว เขาคลั่งรักคุณแล้ว แต่เพียงแต่ว่าไม่แสดงออกนะคะ ตัวคุณรู้สึกยังไง คิดยังไงในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ ใบแรกของคุณนะคะสี่เหรียญใบที่สองนะคะ Tower ใบที่สามนะคะเจ็ดถ้วยใบที่สี่สามเหรียญใบที่ห้านะคะสิบดาบผู้อ่านมองว่าตัวคุณเองมีความกังวลนะรู้สึกไม่มั่นใจนะถ้าเกิดจะสานสัมพันธ์กับเขานะเหมือนกับว่าใจหนึ่งนะนะคะคุณก็อยากจะไปต่อและอีกใจหนึ่งคุณหวั่นใจว่าคุณจะถูกเทหรือเปล่าเพราะเขาอาจจะมีตัวเลือกเยอะและโปรไฟล์เขาค่อนข้างดีนะคะ Tower เข้ามาคุณกลัวว่าคุณจะเสียใจเหมือนที่ผ่านมานะคะเจ็ดถ้วยนะคะสิ่งที่คุณคิดดูเหมือนว่าถ้าเกิดว่าสานสัมพันธ์กับเขามันจะเป็นแค่ความฝันหรือเปล่านะคะหรืออาจจะเป็นสิ่งที่เราแบบฝันเกินตัวหรือเปล่านะคะนี่คุณถ่อมตัวนะคะนะสามเหรียญเข้ามาคุณกลัวว่าเป็นตัวเลือกกลัวเป็นรักซ้อนกลัวเป็นคนที่แบบส่วนเกินของเขานะคะสุดท้ายสิ่งที่คุณคิดคือกลัวถูกแทงข้างหลังกลัวเจ็บนะคะนะยังหวั่นใจอยู่นะคะทีนี้เรามาดูว่าบทสรุปล่ะแนวโน้มความรักความสัมพันธ์คนสองคนจะเป็นยังไงบทสรุปนะคะ ใบแรกนะคะสี่ไม้เท้าใบที่สอง The World ใบที่สามนะคะ The Star ใบที่สี่ The Sun ใบที่ห้านะคะ The Empress ผู้อ่านมองว่าแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะน่าจะมีการพูดคุยกันเหมือนกับว่าเปลี่ยนสถานะหรือเปล่านะคะเหมือนต่างคนต่างรู้ใจหรือเปล่าว่าเอ๊ะเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนแมทกันนะเหมือนเข้ากันได้อยากจะสร้างครอบครัวด้วยกันต่างคนต่างรู้สึกนะแต่ยังไม่ได้เปิดเผยต่อกันนะคะนะ The World เข้ามานะคะนะมองว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันจะเป็นอะไรที่เหมาะสมอะลงล็อกลงรอยนะคะนะมีการเปลี่ยนแปลงเห็นไหมว่า The Star เข้ามาเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ดีๆนะคะอาจจะมีการพูดคุยกันในเรื่องสถานะก็ได้ว่าเอ๊ะเราสองคนเนี่ยนะคะจะคบกันในสถานะไหนจะไปต่อกันได้ไหมนะคะ The Sun นะคะทุกสิ่งทุกอย่างดูเหมือนมันกำลังสดใสนะคะนะดูเหมือนว่าคนสองคนนะรู้ใจกันมากขึ้นรู้สึกดีต่อกันนะคะ The Empress ต้องการมีครอบครัวแล้วค่ะคุณก็ต้องการมีใครสักคนเขาก็ต้องการให้ใครสักคนมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขานะคะนะ ต่อมานะคะ Chariot อาจจะมีการเดินทางมาหากันก็ได้หรือมีการพูดคุยกันก่อนหน้านั้นว่าอาจจะมีการเดินทางมาหากันนะมีการนัดแนะมีการออกเดทนะคะนะสองถ้วยนะคะคนสองคนรักกันน่ะรู้ใจกันนะคะมันเหมือนกับว่า พอห่างกันแล้วความสัมพันธ์ตรงเนี้ยมันยิ่งทำให้คิดถึงอ่ะนะคะ มันเหมือนโชคชะตานะเหมือนกับอีกฝ่ายหนึ่งนะไม่อยากจะไปต่อนะคะเหมือนกับกลัวในเรื่องของความเสียใจแต่สุดท้ายนะเนี่ยวงล้อโชคชะตานะ วนกลับมาให้คุณสองคนได้สานสัมพันธ์กันรู้ใจกันรักกันมากขึ้นนะคะ เนี่ย อาจจะได้สร้างครอบครัวด้วยกันก็ได้นะบางคนนะคะสิบถ้วยนะคะมีเรื่องครอบครัวเข้ามาหรืออาจจะมีการพูดคุยกับญาติพี่น้องผู้ใหญ่นะคะคนใกล้ชิดในเรื่องความสัมพันธ์ว่าอยากจะไปต่อนะคะในความสัมพันธ์นี้แล้วก็อยากจะสร้างครอบครัวด้วยกันอาจจะมีการพูดเรื่องลงหลักปักฐานร่วมกันก็ได้นะคะ Lover คนสองคนคลั่งรักนะคะเขาเรียกว่ารักกันนะคะคนสองคนต่างรักกันแล้วก็รู้ใจกันนะความสัมพันธ์เป็นไปในทางที่ดีค่ะนะคะอันนี้อ่านตามไพ่ไม่เอาใจใครแล้วก็ไม่ได้เกิดกับบุคคลใดนะทุกคนนะนะคะนี่เป็นสำหรับคนที่มีประเด็นความรักต่อมาเรามาดูให้กับคนโสดเป็นยังไงมั่ง คนโสดนะคะ Justice ใบแรกของคุณนะใบที่สอง Hermit ใบที่สาม The World ใบที่สี่ราชินีถือดาบใบที่ห้านะคะสี่ไม้เท้า คนโสดที่ผ่านมาคุณเคยใช้ชีวิตคู่กับใครหรือเปล่าหรืออาจจะเคยแบบไปมาหาสู่กับใครถึงขั้นสิบแปดบวกแล้วก็ได้เขาหรือเธอคนนั้นอาจจะไม่โสดตอนที่คุยกับคุณก็ได้นะ Justice มีในเรื่องของเอกสารทางด้านกฎหมายอาจจะเป็นทะเบียนสมรสเขาก็ได้นะคะหรือคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่อยู่ในกลุ่มของงานกฎหมายก็ได้นะคะครูบาอาจารย์นักวิจัยนักวิเคราะห์ทนายความนะคะได้หมดเลยนะคะเรื่องราวความรักความสัมพันธ์เป็นเป็นใครก็ได้นะต่างชาติก็ได้นะ The World นะคะนะเป็นรักออนไลน์นะคะนะเจอกันเนาะบางคนนะคะนะ แล้วก็ราชินีถือดาบนะคะคุณค่อนข้างมีความมั่นใจตัวเองคุณเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอะในเรื่องความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาสี่ไม้เท้าเนี่ยนะคะคุณอาจจะไปรับรู้ว่าเขาไม่โสดนะแล้วก็ก่อนหน้านั้นเขาอาจจะให้ความหวังกับคุณก็ได้ว่าอยากสร้างครอบครัวกับคุณสุดท้ายนะคุณตัดสินใจตัดความสัมพันธ์เพราะว่าจับได้ว่าเขาน่าจะโกหกคุณนะคะในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ราชาถือไม้เท้าเขาให้ความหวังกับคุณว่าคุณคือตัวจริงของเขานะนะคะเนี่ยเขาไม่มีใครคุณคือตัวจริงของเขาเขาให้คุณเป็นตัวจริงเลยนะคะ ราชินีถือไม้เท้าเหมือนกันนะคะต่างคนต่างเปิดเผยความรู้สึกซึ่งกันและกันและมั่นใจในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะนะคุณก็บอกว่าคุณให้เขาเป็นตัวจริงเขาก็บอกให้คุณเป็นตัวจริงราชินีถือไม้เท้ากับราชาถือไม้เท้านะคะนะ สองถ้วยนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบแหมมันเหมือนจะแบบได้ใช้ชีวิตร่วมกันถึงบั้นปลายเลยแหละนะคะความรักมันเริ่มสุกงอมแล้วก็เป็นอะไรที่ว่ามันสดใสไปหมดแต่สุดท้ายนะเนี่ยก็ไปเจออีกฝ่ายหนึ่งนะคะเขาไม่โสดเนาะนะคะ ราชาถือไม้เท้าเนี่ยนะคะเข้ามาตรงนี้บ่งบอกในเรื่องของ อ่า ความมั่นคงความอยากแสดงออกความที่แบบอยากเปิดเผยเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างสิ่งที่เขาไม่สามารถเลือกได้แต่เขาต้องปิดบังอย่างเงี้ยนะคะนะสิบถ้วยนะคะ คนที่คุณดิวอยู่ด้วยคนโสดก่อนหน้านั้นเขามีครอบครัวนะคะนะเขามีครอบครัวและอยากจะสร้างครอบครัวกับคุณอีกคนนึงนะคะมันก็เลยเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่ามันไปต่อไม่ไหวไปต่อไม่แต่คุณยังรักเขานะแล้วเขาก็ยังรักคุณอ่ะคนสองคนอ่ะยังมีใจให้กันเลยนะคะแต่ด้วยความที่มันไม่ผิดไม่ถูกต้องหลายๆอย่างทำให้ความสัมพันธ์อ่ะมันยุติลงนะคะมาดูว่าในเดือนสิงหาคมนี้นะคะคนโสดชาววันอาทิตย์นะจะมีใครเข้ามาในชีวิตคุณไหมนะ ใบแรกของคุณ The Moon นะใบที่สองนะคะเก้าถ้วยใบที่สามนะคะราชินีถือถ้วยใบที่สี่แปดดาบใบที่ห้านะคะสี่ถ้วยผู้อ่านมองว่าคุณยังเสียใจคุณยังแซดกับเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาอยู่นะคะเก้าถ้วยคนคนนี้มีอิทธิพลต่อจิตใจคุณมากนะคะนะเขาเป็นคนสำคัญสำหรับคุณเลยแหละเป็นใครไม่รู้นะคะนะราชินีถือถ้วยคุณยังมั่นคงในความรักนะนะคะนะ แปดดาบคุณปิดตายเลยตอนนี้คุณไม่สานสัมพันธ์กับใครเลยคุณไม่เปิดใจให้ใครเข้ามาเลยนะคะ สี่ถ้วยมีคนมามอบความรักไม่ตรงปกไม่ตรงสเปคคุณหรือคุณอาจจะรู้สึกเฉยๆนะคุณไม่รู้สึกรักใครเลยนะคะนะ เดวิลนะคะนะ คุณยังผูกพันกับคนเก่านะคุณยังตัดเขาไม่ได้นะคะคนที่คุณดิวอยู่ด้วยอย่างที่บอกอาจจะอยู่ในกลุ่มชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรก็ได้นะคะนะ Hierophant นะคุณอาจจะเคยอ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือปรึกษาคนที่คุณเคารพนับถือเกี่ยวกับเรื่องราวความรักความสัมพันธ์บางคนนะพึ่งไสยศาสตร์ก็มีนะคะนะ เนี่ย Hanged Man คุณคิดถึงเรื่องราวเก่าๆคนเก่าๆนะคะนะ สี่เหรียญนะคะคุณยังรอคอยอยู่คุณยังกอดเขาไว้อยู่เลยนะคะ เนี่ยเหมือนกับว่าคุณรอคอยรอคอยใครสักคนน่ะย้อนกลับมาน่าจะเป็นคนเก่าๆเก่าแค่ไหนไม่รู้เหมือนกับคุณแบบทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อรอคอยเขานะคะบางคนทำงานรอสร้างอนาคตรอนะคะเนี่ยยังคิดถึงยังโหยหายังตัดกันไม่ขาดนะคะคุณรอคนเก่ากลับมานะคะชาววันอาทิตย์คนโสดนะคะนะไม่ได้ตรงกับใครนะทุกคนนี่ก็เป็นเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาววันอาทิตย์ทั้งคนที่มีประเด็นความรักแล้วก็คนโสดเนาะทุกคนนะคะก็ไม่ได้ตรงกับใครยังไงต้องขออภัยด้วยนะอาจจะไม่ถูกใจนะคะนะ ก็เป็นดวงโดยรวมอย่างที่บอกแหละถ้าเราไปใส่ใจนะไปยึดติดมันก็จะทำให้เรารู้สึกแบบอึดอัดเนาะตรงนี้นะคะ เอาละค่ะทุกคนนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ